เริ่มละคุณผู้ชมครับ เตรียมตัวสำหรับการนับถอยหลังเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
2568 นะครับ บรรยากาศก็คึกคักทั่วประเทศไทย ไฮไลท์ในกรุงเทพมหานครที่ไอคอนสยามครับคุณผู้ชม นี่คือภาพล่าสุดนะฮะ คือเขาเปิดให้เข้าไปเนี่ยตอนประมาณสักบ่าย3ตูน เพื่อจะได้ไปจับจองที่นั่งกัน
น้องลิซ่ามา
ลิซ่ามาครับคุณผู้ชมครับ ถือเป็นไฮไลท์ของวันนี้ลิซ่าลาลิสามโนบาลครับศิลปิน iconic ระดับโลกของไทย จะมาร่วมเขาดาวที่นี่ ตามกำหนดการนะคุณผู้ชมลิซ่าจะขึ้นเวทีที่งาน Amazing Thailand Countdown 2025 ไอคอนสยามเนี่ยประมาณ5ทุ่ม
ค่ะ
5ทุ่มน้องลิซ่าขึ้น แต่ก็มีคอนเสิร์ตจากศิลปินทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ Atlas 4 Eve Jeff Setter นนทานนท์ PP Bilkin เป๊กผลิตโชค เห็นว่าเป๊กนี่ finale นะ จะร้องปิดท้ายตอนประมาณสักน่าจะตี 1:30 ปิดท้าย
ค่ะ
พร้อมกับจะมีการแสดงวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกโดยกองทัพพีคด้วยนะครับ แฟนคลับหรือว่าเหล่าด้อมจากทั่วทุกสารทิศก็มารอเข้างานกันอย่างคึกคักชมคอนเสิร์ตศิลปินไทยอินเตอร์ คือถือเป็นการส่งท้ายปีณ River Park ไอคอนสยาม ก็อย่างที่บอกนะครับ เริ่มที่จะให้เปิดเข้าจับจองพื้นที่เนี่ยตั้งแต่บ่าย3งานเนี่ยจะเริ่มจริง ๆ ก็คือช่วงตั้งแต่ประมาณสัก4โมงเป็นต้นไป เดี๋ยวก็จะเริ่มเห็นศิลปินทยอยขึ้นมาแล้ว มีตัวอย่างของคู่รักคู่หนึ่งจากชลบุรี ชอบน้องลิซ่ามาก
ค่ะ
มาตั้งแต่บ่ายแล้ว กลัวจะไม่ได้นั่งแถวหน้า
การจองเข้ามาและการจะได้สิทธิ์มาตรงนี้มันยากง่ายยังไงต้องทำยังไง
มาดูลิซ่าค่ะ
อันนี้ชอบเลย
ใช่ เป็นติ่งมานานแล้วค่ะ
ที่เขาจัดงาน
ตอนที่เปิดดูเห็นว่าลิซ่ามางานนี้ก็เอางานนี้เลยค่ะ
รู้ไหมว่าลิซ่าขึ้น5 ทุ่มวันนี้
รู้ค่ะ
แต่มาตั้งแต่บ่ายเลยนะ
ใช่แฟนมาดูนนทนนท์ค่ะ
มารอเลย อ๋อโอเค
ใช่
ต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกัน แล้วกะว่าคืนนี้จะอยู่ถึงนี่ไปจนถึงกี่โมง
ปิดงาน
อยู่จนปิดงานเลย
ใช่
บรรยากาศที่ไอคอนสยามที่มาเป็นยังไงบ้างวันนี้ เราที่เห็นสภาพเวทีริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็อากาศดีนะคะ วันนี้ไม่ค่อยร้อนมาก ค่ะคน
เห็นว่าวันนี้เขามี
วันนี้อากาศดีไม่ค่อยร้อนมากให้ดูภาพสดสักนิดนึงน้องพีพีมาแล้วตูน
นี่ซ้อมคิวอยู่
ซ้อมคิวกันอยู่ครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะเริ่มงานจริงๆนี่
แวบแรกนึกว่าน้องต่อธนภพมาร้องเพลง
<laughs> คล้ายกันมาก จริงนี่
<laughs> พี่พีกรีด
พีพีโดนบังอยู่โดนบังอยู่
พี่พีกรีดนะคะ
พีพีกฤษแน่
นั่นไง
อ่ะซ้อมคิวกันอยู่นะฮะ
อ่า